คุ้มสุดต้องคันนี้นะครับผ่อนเดือนละ 8,000 ได้ Ford Ranger ที่สำคัญเป็นตัว Wildtrak ด้วยนะ ตัวท็อปสุดนะครับ เกียร์ออโต้ คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว รีบเข้ามาจองกันนะ สวัสดีครับ มาพบกับการรีวิวรถของ The Exclusive Motors อีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับ โอ้โห มาแล้ว Ford Ranger นะ สาย Ford ต้องมานะครับ เพราะคันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าคุ้มมากนะ เป็น Ford Ranger ตัว Wildtrak ด้วยนะครับ ก็คือว่าเป็นตัวท็อปเลย เครื่อง 2002 นะ เป็นขับ 2 ยกสูงนะครับ Hi-Rider แต่ว่าได้ Wildtrak ถ้าเราสังเกตคือชุดแต่งมาเต็มนะ เนี่ยดูเนี่ยฮะ เนี่ยกาบข้างกันชนหน้าสวยๆหล่อๆแบบนี้นะ หน้ากระจังเนี่ยเขาใส่โลโก้แบบแต่งมาด้วยเรียบร้อยนะ FORD แบบนี้นะแมนๆนะครับ แล้วก็รูปทรงเนี่ยต้องเรียกว่าอเมริกันเลยนะ แมนๆสุดๆนะครับ เนี่ยใช้เครื่อง 2002 เกียร์ตัวนี้เกียร์ออโต้ ใครหากระบะ 4 ประตูยกสูงออโต้ คันนี้ตอบโจทย์เลย พอผ่อนแค่ 8,000 เท่านั้นเองนะครับ ถูกมาก เนี่ย 2.2 ออโต้นะ นี่ Wildtrak โลโก้นะครับ ตัวนี้ลูกค้าท่านเก่าเนี่ยเขาถอดตัว rack ข้างหลังออกนะครับ แต่ว่าเอาล่ะเราใส่เป็น liner ใหม่มาให้นะครับ ได้ของใหม่มาเป็น liner ใหม่ให้เลย อันเนี้ยเพราะว่าเราเห็นว่ามันล้นๆใส่ของใหม่ให้เลยดีกว่า ไม่งั้นเดี๋ยวลูกค้าเอาไปเนี่ยจะได้ใช้ยาวๆด้วยนะครับ ด้านหลังอย่างที่เราเห็นนะครับ นี่ Wildtrak ก็จะมาพร้อมอย่างนี้นะครับ แล้วก็นี่โลโก้ Ranger ใหญ่ๆ แบบนี้เท่ๆแบบนี้นะครับ ก็ออปชันต่างๆ ครบค่อนข้างเต็มนะ แต่ Wildtrak เนี่ยส่วนที่หล่อที่สุดเขาอยู่ข้างในด้วยนะครับ อันนี้ rack หลังคานี่มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าข้างในเนี่ยหล่อสุดๆนะ เอกลักษณ์ Wildtrak เนี่ยปลอมไม่ได้ เดี๋ยวเราจะให้ดูข้างในกัน ก่อนอื่นจะไปข้างในมาดูโครงสร้างก่อนว่าคันนี้สวยไหม เปิดฝาหน้ามาเครื่อง 2002 Duratorq นะครับ TDCI นะ ตัวนี้ 2,200 cc บวกเทอร์โบนะครับ อันนี้ลูกค้าท่านเก่าใส่เทอร์โบพิเศษมาด้วยนะ อันนี้ถือว่าโอเคนะ ก็ได้แต่งเพิ่มมาเรียบร้อยเลย อันนี้ก็เรียกว่าใช้งานได้นะครับ อันนี้ลูกค้าแต่งมาให้เรียบร้อยหมดนะครับ แล้วก็ภายในเครื่องยนต์ตัวนี้ 2,200 cc บวกกับเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะ ใช้งานง่ายในเมืองไม่ต้องกังวลเลย ใช้งานสบายๆเลยนะครับ โครงสร้างตัวรถนี่บอกก่อนด้วยเขาเปลี่ยนโช้คมาเขาก็เปลี่ยนเป็นหัว นี่ถอดมาเรียบร้อยนะฝาถอดแน่นอนนะครับเพราะว่าอย่างที่เราเห็นนะอันนี้พ่นขาวมาด้วยแต่จริงๆเนี่ยก็คือลูกค้าเก่านะเขาเปลี่ยนโช้คมายังไงก็ต้องถอดฝาหน้าออกมานะแต่ฝาหน้าเดิมไหมเดิมเนี่ยเรามาดูเนี่ยข้างในเนี่ยเห็นไหมฮะจุด spot ต่างๆเนี่ยเดิมหมดนะครับ sealer มีทำสีมาแหละนะตามอายุรถปี 2015 นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีทำสีมาเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับแต่ว่าโดยรวมถือว่าใช้ได้ออปชั่นจัดมาให้ค่อนข้างครบนะครับตัวบังโคลนมีถอดทำสีมานะครับอันนี้เราเห็นเลยนะนี่ผมให้ชี้ให้ดูเลยนะเนี่ยอย่างเงี้ยถอดทำสีมาบังโคลนมีถอดทำสีมา ด้านนี้เนี่ยก็มีถอดทำสีมานะครับแต่ว่าโดยรวมเนี่ยถือว่าโครงสร้างด้านในเนี่ยไม่ได้เสียหายเราให้ดูโครงสร้างด้านในดีกว่าตัวหลักๆต้องดูโครงสร้างด้านในโครงสร้างด้านในไม่เสียหายนะครับมี ฝาไอ้บังโคลนหน้าเนี่ยสองข้างนี่มีถอดทำมาก็จริงนะแต่ว่าด้านในเนี่ยไม่ได้เสียหายอาจจะทำสีทั่วไปนะที่เราดูเนี่ยจุด spot ต่างๆเนี่ยเดิมหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเรียกว่าคานก็คานเดิมนะรถไม่มีกระแทกมาแน่นอนนะพลิกคว่ำชนหนักไม่มีแต่ว่าสีมีทำมาเราบอกอย่างนี้แล้วกันนะครับตัวโช้คเนี่ยลูกค้าเขาใส่มาใหม่นะครับเป็นโช้คอัพนะแต่บอกก่อนนะรถคันนี้โช้คอัพตัวนี้เนี่ยที่เขาใส่มาเนี่ยเสียแล้วนะแต่งมาก็จริงแต่โช้คมันเสียแล้วก็เลยต้องใช้ไม้ค้ำแบบนี้งั้นคุณลูกค้าเอาไปแบบสภาพแบบนี้เลยนะผมให้แบบนี้นะไม่ได้เปลี่ยนโช้คให้นะเพราะว่าไม้ค้ำมันยังใช้ได้นะไม่ต้องกังวลนะครับส่วนด้านหลังนะครับด้านหลังเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างตัวรถกันด้วยนะเป็นไงมั่งนะ โอ้ยตัวนี้ดีตัวนี้ เขาใส่โช้คแต่ตัวโช้คตัวนี้ดีนะไม่เหมือนโช้คหน้าอันนี้โช้คนี่ช่วยเบาเลยอันนี้ฝาท้ายเบาเลยนะฮะมันช่วยได้เยอะเลยนะเวลาลงก็ soft นะ ด้านหลังโครงสร้างเป็นไงตามอายุแหละนี่อย่างที่เราเห็นเลย มีทำมาอันนี้มีจิกมานะ มีทำมานะครับแต่ว่าโครงสร้างด้านล่างเนี่ยเดิมหมดนะสวยด้านบนมีทำสีมานะทำมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่อันนี้ก็เช่นกันทำมาไม่ค่อยสวย อันนี้บางนะถ้าเราสังเกตดูนะครับเนี่ยจุด spot บาง ตัวนี้ ฝาสองข้างเนี่ยมีทำสีมาเรียบร้อยนะแต่ไม่ใช่ปัจจัยหลักนะครับดูด้านในตรงนี้ โครงสร้างด้านในฝาท้ายสวยนะ มีทำสีมาแหละแต่ว่ายังอยู่ในสภาพที่เดิมหมดนะครับไม่มีอะไรและคราบสนิมเนี่ยไม่มีแน่นอนนะอันนี้เราให้ดูเลยนะนี่ได้ liner ใหม่ด้วย liner สวยมากนะของ Max Liner เลยนะครับ เอาล่ะเดี๋ยวมาดูด้านล่างกัน ด้านล่างนี่ ช่วงล่างไม่โทรมเลยนะฮะรถปี 2015 ปีนี้ก็ต้องบอกเลยนะว่า8ปีแล้วอ่ะ8ปีแต่รถอย่างเงี้ยสภาพนิ่งอย่างเงี้ยถือว่านิ่งนะใช้งานในเมืองสบายๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ด้านในกันว่าเป็นยังไงกันบ้างอย่างที่ผมบอก Wildtrak เนี่ยจุดเด่นคือด้านในเหมือนกันนะครับด้านในเห็นเบาะไหมเบาะนี่มีปักโลโก้ Wildtrak อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็คาดด้วยส้มตะเข็บส้มอันนี้เป็นเอกลักษณ์ Wildtrak เลยนะเบาะตรงด้านข้างเนี่ยเขาบุเป็นแบบเหมือนผ้าแบบตะข่าย สวยนะอันนี้สวยเลยสภาพเบาะสมบูรณ์ดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เอาละ นี่ข้างในนะครับ ผมสตาร์ทเครื่องก่อนดีกว่าเอานะครับ เลขไมล์นะครับ 173,000รถกี่ปีแล้วล่ะ8ปีเมื่อกี้บอกแล้วนะ8ปี173,000ตกเฉลี่ยนะปีหนึ่ง20,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะครับไม่ถึง 30,000 โลอันนี้การันตีไมล์แท้นะครับสภาพ 173,000นี่ถือว่าวิ่งน้อยนะแล้วก็ภายในเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าเอกลักษณ์ของ Wildtrak นะครับนี่แอร์เขายังให้เป็นแบบแอร์ manual อยู่นะไม่ได้เป็นแอร์แบบ กดนะครับแต่ว่าใช้งานง่ายอันนี้ดูแลรักษาง่ายด้วยนะครับจอต่างๆมีมาให้อันนี้ลูกค้าท่านเก่าเนี่ยเปลี่ยนจอมานะอันนี้จอเนี่ย นี่เรียกว่าจอใหม่ใสกิ้งเลยนะครับอันนี้เนี่ยเขาถือว่าใช้งานได้ดีนะครับพวกเป็นแบบจอ touch screen หมดนะ เนี่ยเป็นจอ touch screen หมดนะครับ ก็ฟีเจอร์ฟังก์ชันต่างๆใช้งานง่ายเชื่อมต่อพวกบลูทูธเลยอันนี้ได้หมดสบายๆนะครับ ก็เอาไปใช้กันได้อีกยาวๆนะมีแต่งหน้าจอเป็นตัวนี้หน้าปัดเป็น Kevlar ดูเท่ดีนะ แล้วตัวนี้ที่เด่นมากที่สุดคงหนีไม่พ้นเรื่องเกียร์เกียร์เป็นเกียร์ออโต้6 speed นะมีโหมด sport mode ให้ด้วย shift บวก shift ลบได้อันนี้ดีเลยนะครับใช้งานง่ายคนหากระบะใช้งานในเมืองส่วนมากจะหานี่แหละกระบะออโต้นะครับแล้วกระบะออโต้คันนี้เนี่ยได้ Wildtrak ด้วยนะแต่งเต็มมาอย่างนี้นะครับถือว่าคุ้มค่าจริงๆนะครับกับการผ่อนต่องวดเนี่ยแค่ 8,000 กว่าบาทเนี่ยผมถือว่าตัวนี้ใช้งานยาวๆคุ้มค่ากว่ากันเยอะนะครับเอาละภายในประมาณนี้ดูสวยนะการเก็บงานอะไรเนี่ยเขาดีออปชั่นมีมาให้ค่อนข้างเต็มสภาพรถก็ค่อนข้างสวยดูประวัติดีกว่านะประวัติเป็นยังไง นะรถคันนี้เป็นรถที่เจ้าของเดิมเนี่ยเอามาแลกรถกับผมนะครับรถปี 2015 นะครับอันนี้อย่างที่เราเห็นนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจัดเขาเรียกว่าเช่าซื้อนะกับธนาคารไทยพาณิชย์ อันนี้ เราปิดเล่มให้เรียบร้อยเพราะฉะนั้นคุณลูกค้าไม่ต้องกังวลนะครับ เราปิดเล่มให้เรียบร้อยคุณลูกค้าเอาไปเนี่ยก็โอนได้แน่นอน 100% ไม่ต้องกังวลนะครับอันนี้นะเอาละรถประมาณนี้ 2015 ดีว่ารถประมาณ8ปีนะอันนี้หลายมือหน่อยนะอันนี้เป็นลำดับที่3แล้วผมบอกอย่างนี้แต่ว่าคุณลูกค้าก็ไม่ต้องกังวล3ลำดับปกติเพราะรถ8ปีแล้วนั้นใครหารถใช้อยู่ตัวนี้ผมการันตีนะเพราะเลขไมล์แท้ 173,000นะปีละ 20,000 กว่าโลและสภาพภายในนิ่งๆแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ นี่ภายในนะครับด้านหลัง ใหญ่โตนั่งสบายอันนี้บอกก่อนเลยนะใหญ่โตนั่งสบาย legroom headroom สบายๆเลยนะฮะอันนี้ดีกว่านั่งรถเล็กแน่นอนเดินทางไกลไม่เมื่อยนะครับอันนี้นั่งได้ดีเลยแล้วก็ลูกค้าท่านเก่าเนี่ย แปลงในตรงนี้มาให้ด้วยนะไอหัวจุด บุหรี่เนี่ยเขาเปลี่ยนมาเป็นตัว ชาร์จโทรศัพท์ให้เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็น USB สบายเวลาใช้งานเดินทางไกลก็ชาร์จโทรศัพท์ได้ด้วยอันนี้ถือว่าคุ้มค่านะครับนั่งสบายเอาละ สุดท้ายคือเรื่องราคาว่าคุ้มค่าไหมเดี๋ยวเราไปดูเรื่องราคากัน ราคาคันนี้คุ้มครับ ออกห้างเกือบล้านนะคันนี้จะบอกก่อน 985,000 บาทนะ โคตรแพงเลยแต่วันนี้เนี่ยผ่านไปแล้ว8ปีราคาเหลือเท่านี้ครับ 499,000 บาทนะครับอ้าวโหถือว่าโอเคนะ ตัวนี้จริงๆนะ ถ้าผ่อนเนี่ยถือว่าตอนนี้ไม่กี่ตังค์แล้ว 499,000 บาท ผ่อนแค่เพียงประมาณ 8,000 บาทต่องวดเท่านั้นเองคุณลูกค้าใช้สบายๆยาวๆได้เลยนะครับ ตัวนี้ผมการันตีนะครับ เรื่องของ ประวัติชัดเจนหมดนะครับ ความสวยงามของรถนะ แล้วก็ออปชั่นเต็มอย่างนี้ หาไม่ได้แล้วนะครับ หารถ 8,000 กว่าบาท ผ่อนกระบะตัวนี้ดีกว่าใช้งานได้ยาวๆกันนะครับ ก็รถสวยๆนะครับ ยังมีให้เลือกอีกเยอะที่ Exclusive Motor ของเราฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม รถสวยๆ ที่จะเข้ามาที่ Exclusive Motor ของเราในทุกๆวันนะครับ สุดคุ้มต้องคันนี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ